นับถอยหลังวันนี้เหลืออีกเพียง สอง วันนะคะ ก็จะไปถึงวันโหวตเลือกนายกคนที่ สามสิบ ค่ะ จะมีขึ้นในการประชุมรัฐสภาค่ะ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้คุณพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ นะคะ ยังคงเดินสายขอบคุณพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องค่ะ จนทำให้ถูกจับตาว่านี่คือการเคลื่อนไหวเพื่อปลุกม็อบปลุกมวลชน ขึ้นมาเป็นเกราะกำบังให้กับคุณพิธาในวันโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยหรือไม่ การเดินสายเพื่อขอบคุณพี่น้องประชาชนของคุณพิธามีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะ คุณพิธายกคณะไปที่จังหวัดนครราชสีมาไล่มาที่สุพรรณบุรีค่ะ และช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ คุณพิธาก็ยกคณะไปที่ตลาดกลาง ตำบลลาดสวาย จังหวัดปทุมธานีค่ะ ท่ามกลางเสียงเชียร์นะคะ ที่ต้องการเห็นคุณพิธาเข้าไปนั่งนายกคนที่ สามสิบ นะคะ บวกกับความเคลื่อนไหวบนโลกโซเชียลค่ะ โดยฝั่งแกนนำม็อบราษฎรนะคะ ได้มีการประกาศนัดหมาย เตรียมมาชุมนุมที่หน้ารัฐสภาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ด้วยนะคะทางด้านสสของพรรคก้าวไกลเองนะคะ หลายคนค่ะต่างออกมาปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าคุณพิธาไม่ได้เดินสายเพื่อปลุกม็อบหรือว่าปลุกมวลชนขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะไปกดดันสวหรือฝั่งการเมืองฝั่งตรงข้ามแต่อย่างใดนะคะ พวกเขามั่นใจว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ คุณพิธาน่าจะฝ่าด่านสว นั่นก็คือการโหวตครั้งแรกก็ผ่านเลยนะคะแต่ล่าสุดนะคะ คุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนได้ออกมาส่งเสียงเตือนค่ะ บอกว่าคุณพิธาไม่ควรปลุกม็อบ ถ้าพรรคก้าวไกลมั่นใจว่าสวจะสนับสนุนครบ หกสิบห้า เสียงแล้ว ไม่ควรต้องจัดการชุมนุม ส่งสัญญาณอารมณ์ถึงการโหวต สิบสาม กรกฎาคมนี้ เพราะจะทำให้เกิดมีผู้ไม่หวังดีเข้าแทรกแซงปั่นป่วนจนมีความข้างแค้น จนทำให้เกิดความเสียหายทางการเมืองตามมา ทั้งนี้นะคะ ล่าสุดวันนี้ค่ะ มีรายงานข่าวจากฝ่ายความมั่นคงนะคะ ระบุว่าพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนด้วยกันถึง สิบสี่ กลุ่มนะคะ ที่เตรียมมาชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาในวันโหวตนายกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทะลุฟ้า กลุ่มไอลอว์ หรือว่ากลุ่มกาดวีโวนะคะนอกจากนี้ค่ะ พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล ในฐานะกำกับดูแลงานฝ่ายความมั่นคงค่ะ ได้สั่งการให้กองบังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า นะคะ กำหนดจุดเสี่ยงพื้นที่เฝ้าระวัง จุดระดมพลเพื่อเตรียมแผนรองรับ กรณีเกิดความวุ่นวาย การทำลายสถานที่ราชการ ตลอดจึงสถานที่สำคัญนะคะ ทั้งนี้นะคะแกนนำของพรรคก้าวไกลค่ะได้ประเมินสถานการณ์กับ Siamrath ไฮไลท์ประเด็นร้อนค่ะโดยมองว่าถึงแม้ว่าพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเองต้องการมวลชนนะคะเพื่อมาสนับสนุนคุณพิธาในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ค่ะรวมถึงต้องการที่จะให้มวลชนนะคะกดดันวุฒิสมาชิกก็ตามค่ะแต่ด้วยสถานการณ์ทางการเมืองหลังการเลือกตั้งนะคะที่เปลี่ยนไปค่ะพรรคก้าวไกลเองเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไปเล่นบทแกนนำม็อบได้อีกนะคะเพราะว่าบทบาทที่สำคัญก็คือการเข้าไปอยู่ในฝ่ายบริหารค่ะดังนั้นนะคะการบริหารจัดการมวลชนในบริบทที่พรรคก้าวไกลเองค่ะกำลังเข้าใกล้อำนาจรัฐบาลนะคะจึงต้องมีการรักษาระยะห่างระหว่างมวลชนกับพรรคก้าวไกลและคุณพิธาค่ะเพื่อไม่ให้พรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็คุณพิธาเนี่ยถูกดึงนะคะเข้าไปอยู่ในจุดเสี่ยงทางการเมืองแทนหมายความว่าวันนี้ค่ะแม้คุณพิธาเนี่ยจะเอาหลังพิงมวลชนแต่เขานะคะไม่สามารถที่จะเล่นบทแกนนำม็อบหรือทำให้ม็อบเนี่ยเกิดความวุ่นวายได้จนเป็นเหตุให้ฝ่ายความมั่นคงค่ะใช้กฎหมายเข้าดำเนินการได้อย่างชอบธรรม